สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ที่นี่เราจะพาคุณไปพบกับข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านการทหารและยานยนต์ล้ำสมัย และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสุดยอดรถถังที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในวงการทหารทั่วโลก นั่นก็คือรถถัง T-80BVM รุ่นปี 2026 ซึ่งเป็นรุ่นอัปเกรดล่าสุดจากประเทศรัสเซีย ที่มีพลังทำลายล้าง สุดโหดและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำยุคสมกับยุคสงครามไฮบริดอย่างแท้จริง T-80BVM ปี 2026 ได้รับการปรับปรุงใหม่จากพื้นฐานของรถถัง T-80 รุ่นเดิม ซึ่งมีจุดเด่นที่ความเร็วสูงและคล่องตัว โดยในรุ่นใหม่นี้ได้มีการอัปเกรดระบบป้องกันและอาวุธให้ทรงพลังยิ่งขึ้น ติดตั้งเกราะป้องกันแบบ Relic Era รุ่นใหม่ซึ่งสามารถต้านทานกระสุนเจาะเกราะและอาวุธต่อต้านรถถังสมัยใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงมีระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลใหม่ล่าสุด ที่สามารถเล็งเป้าหมายและยิงด้วยความแม่นยำสูงแม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน สำหรับราคาในปี 2025 ถึง 2026 นั้นยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่จากข้อมูลที่มีคาดว่าจะมีราคาสูงขึ้นจากรุ่นก่อนหน้าราว 15-20% เนื่องจากเทคโนโลยีใหม่และการพัฒนาระบบต่างๆ ให้ทันสมัยขึ้นมาก ในด้านเครื่องยนต์ T-80BVM ยังคงใช้เครื่องยนต์เทอร์ไบน์แก๊ส GTD 1250 ซึ่งให้กำลังสูงสุดถึง 1,250 แรงม้า สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งในพื้นที่วิบากได้อย่างยอดเยี่ยม แม้จะเป็นรถถังแต่ T-80BVM ก็ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายของลูกเรือ ภายในได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีพื้นที่ใช้งานที่ดีขึ้น มีระบบปรับอากาศและลดเสียงรบกวนขณะขับเคลื่อนนอกจากนี้ยังมีระบบ Infotainment สำหรับการสื่อสารและการควบคุมยุทธการที่ล้ำสมัย พร้อมการเชื่อมต่อกับเครือข่ายยุทธวิธีแบบเรียลไทม์ เรื่องของความปลอดภัยก็ไม่น้อยหน้า รถถังรุ่นนี้มีระบบช่วยผู้ขับขี่ เช่นระบบตรวจจับภัยคุกคามอัตโนมัติ ระบบควบคุมการทรงตัวและการแจ้งเตือนการถูกเล็งจากข้าศึก ซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสในการเอาชีวิตรอดให้กับลูกเรือได้มากขึ้นในสนามรบ สุดท้ายนี้รถถัง T-80BVM รุ่นปี 2026 เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของรัสเซียในสนามรบสมัยใหม่ ด้วยพลังทำลายล้างที่ทรงอานุภาพ ระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยและการออกแบบที่เน้นทั้งการรุกและการตั้งรับอย่างสมดุล สำหรับใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีทางการทหาร อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องของเราแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ